สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมเล่าเรื่อง วันนี้นำเรื่องราวของพระสาวกรูปหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ท่านได้รับตำแหน่งเอตทัคคะในทางผู้สำรวมอินทรีย์ แต่ในครั้งแรกที่ท่านบวช ท่านบวชเพราะจำใจบวช แล้วเหตุใดท่านจึงจำใจบวช วันนี้นำเรื่องราวของพระนันทศากยะมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ พระนันทศากยะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้านางของพระพุทธองค์ และเป็นพระพุทธอนุชาร่วมบิดาเดียวกัน เมื่ออยู่ในครรภ์พระมารดา บรรดาพระประยุรญาติปรารถนาจะได้เห็น ต่างก็มีความปิติยินดีร่าเริง และเมื่อพระองค์ประสูติออกมา จึงขนานนามพระกุมารว่า นันทกุมาร และหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชา บำเพ็ญเพียรจนได้ตรัสรู้สัพพัญญุตญาณแล้ว พระองค์ได้เสด็จกลับมาโปรดพระประยุรญาติ ณ พระนครกบิลพัสดุ์ และในวันที่สี่แห่งการเสด็จโปรดพระประยุรญาตินั้น พระบรมศาสดาได้ทรงรับอาราธนาเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในนิวาสถานแห่งนันทกุมาร เนื่องในงานวันอาวหมงคลหรืออภิเษกสมรส ระหว่างนันทกุมารกับนางชนะปทกัลยาณี ครั้นเมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระพุทธองค์ประทานบาตรส่งให้นันทกุมารถือ แล้วได้ตรัสมงคลคาถาแก่พระประยุรญาติในสมาคมนั้นโดยสมควร แล้วเสด็จลุกจากอาสนะ เสด็จลงจากนิวาสถาน โดยไม่ได้รับบาตรคืนจากนันทกุมาร ส่วนนันทกุมารเองก็ไม่กล้ากราบทูลเตือนให้ทรงรับบาตรคืน ด้วยความเคารพในพระเชษฐาเป็นอย่างยิ่ง ได้แต่ถือบาตรตามเสด็จลงมา โดยไม่ได้ตรัสอะไร ได้แต่นึกอยู่ในใจว่าพระองค์คงจะรับบาตรเมื่อถึงพื้นข้างล่าง เมื่อพระองค์ไม่ทรงรับบาตร จึงดำริต่อไปว่า เมื่อเสด็จถึงประตูพระราชวัง ก็คงจะทรงรับ ครั้นเห็นว่าไม่ทรงรับก็ถือบาตรตามเสด็จไปเรื่อย แล้วก็ดำริอยู่ในใจเองอีกว่า ถึงตรงนั้นก็คงจะทรงรับ ถึงตรงนี้ก็คงจะทรงรับ แต่พระพุทธองค์ก็มิได้ทรงรับบาตรคืนเลย ส่วนนางชนะปทกัลยาณีนั้น เมื่อได้ทราบข่าวจากนางสนมว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพานันทกุมารไปด้วยก็ตกพระทัย รีบเสด็จตามไปโดยเร็ว แล้วร้องทูลสั่งว่า ข้าแต่พระรูปเจ้าเธอ ขอพระองค์รีบเสด็จกลับมาโดยด่วน นันทกุมารได้ยินเสียงของนางแล้วประหนึ่งว่าเสียงนั้นเข้าไปขวางอยู่ในหทัย ทำให้รู้สึกปั่นป่วนอยากจะหวนกลับ แต่ก็กลับไม่ได้ ด้วยมีความเคารพในพระบรมศาสดาเป็นยิ่งนัก ต้องทนฝืนพระทัยถือบาตรตามเสด็จ จนถึงนิโคธาราม เมื่อเสด็จถึงพระคันธกุฎี พระผู้มีพระภาคทรงรับบาตรคืน แล้วตรัสแก่นันทกุมารว่า นันทะ เธอจงบรรพชาเถิด สำหรับนันทกุมารนั้น เรื่องการบวชไม่ได้มีอยู่ในความคิดเลยแม้สักนิดหนึ่ง ภายในดวงจิตคิดคำหนึ่งถึงแต่ถ้อยคำและพระพักตร์ของพระนางชนะปทกัลยาณีที่มาร้องและสั่งเตือนว่าให้รีบเสด็จกลับ แต่เพราะความยำเกรงในพระเชษฐาเป็นยิ่งนัก ไม่สามารถจะขัดพระบัญชาได้ จึงจำใจรับพระพุทธฎีกาบวชในวันนั้น พระนันทะนับตั้งแต่บวชได้มีดวงจิตคิดคำนึงถึงแต่นางชนะปัทกัลยาณีเจ้าสาวของตน ที่เพิ่งจะแต่งงานกัน แล้วก็ต้องจำพรากจากกันด้วยความเคารพในพระศาสดา ไม่มีกระใจที่จะประพฤติพรหมจรรย์ มีแต่ความกระสันที่อยากจะลาสิกขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ทราบจะทำอย่างไร ก็ได้แต่เล่าความในใจนั้น ให้เพื่อนสหธรรมด้วยกันฟัง เมื่อพระบรมศาสดาทราบความ จึงทรงพาพระนันทะเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อให้พระนันทะได้เห็นสตรีที่มีรูปร่างต่างๆกัน ตั้งแต่เห็นสิ่งที่อัปลักษณ์ที่สุด โดยให้ได้เห็นนางลิงแก่ที่หูแหว่งจมูกโหว่หางขาด นั่งอยู่บนตอไม้ที่ไฟไหม้ดำเป็นตอตะโก จนกระทั่งให้ได้เห็นนางเทพอัปสรบนสวรรค์ชั้นต่างๆ ที่สวยโสภายิ่งนักจนหาที่สุดมิได้ ทำให้เกิดความกระสันอยากได้นางเทพอัปสรเหล่านั้นมาเป็นคู่ครอง พระบรมศาสดาได้ทรงทราบวาระจิตของท่าน จึงตรัสถามท่านว่า นันทะ เธอมีความเห็นอย่างไร ระหว่างนางเทพอัปสรเหล่านี้ กับนางชนะปทกัลยาณีเจ้าสาวของเธอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เห็นว่านางชนะปทกัลยาณีนั้น เปรียบเสมือนนางลิงแก่ที่นั่งอยู่บนตอไม้ จะนำมาเปรียบเทียบกับนางเทพอัปสรเหล่านี้ไม่ได้เลย พระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงรับรองว่า เธอตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์แล้ว เธอก็จะได้นางเทพอัปสรเหล่านั้นตามความต้องการ ตั้งแต่นั้นมา พระนันทะก็ได้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อหวังจะได้นางเทพอัปสรตามที่พระบรมศาสดาทรงรับรองไว้ เพื่อนภิกษุทั้งหลายทราบความแล้ว ต่างก็พากันพูดจาเยาะเย้ยว่า พระนันทะบวชเพราะรับจ้างบ้าง พระนันทะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหวังจะได้นางเทพอัปสรบ้าง จนทำให้พระนันทะเกิดความละอายใจ ไม่กล้าเข้าสมาคมกับเพื่อนภิกษุด้วยกัน และเกิดความคิดขึ้นว่า ความรักนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ความรักทำให้เกิดทุกข์ และเกิดความโศกเศร้าเสียใจไม่มีที่สิ้นสุด อันหนึ่ง สตรีที่มีความงามไม่มีที่สิ้นสุด คนใหม่ย่อมดูงามกว่าคนเก่า คนนั้นก็ดูสวยดี แต่คนนี้ก็งามกว่า จึงเป็นสิ่งที่หาที่สุดมิได้ ท่านจึงตัดสินใจปลีกตัวออกจากหมู่ภิกษุ ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ อุตสาหะ เจริญสมาธิกรรมฐาน ตั้งจิตไว้โดยไม่ประมาท ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล เป็นพระขีณาสพในพระพุทธศาสนา จากนั้นท่านได้กลับมากราบพระบรมศาสดาให้ทรงทราบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กิจอันใดที่พระองค์ทรงพระมหากรุณาจะช่วยสงเคราะห์ให้ได้ นางฟ้านั้น กิจอันนั้นข้าพระองค์เปลื้องปลดจนหมดสิ้นสมประสงค์แล้ว พระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสอนุโมทนาและตรัสธรรมกถาว่า อันเปลือกตมคือกามคุณ และเสี้ยนหนามคือกองกิเลส อันบุคคลใดกำจัดทำลายได้แล้ว บุคคลนั้นชื่อว่ามีใจไม่หวั่นไหว ในสุขและทุกข์ทั้งปวง อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนภิกษุถามว่า เมื่อก่อนนี้ท่านพูดว่ามีจิตปรารถนาจะสึก มาบัดนี้ท่านยังปรารถนาอย่างนั้นอยู่หรือไม่ ท่านตอบว่าไม่มีความปรารถนาอย่างนั้นอยู่อีกแล้ว ภิกษุทั้งหลายพากันติเตียนแล้ว ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระนันทะพูดไม่เป็นความจริงพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนนี้อัตภาพของพระนันทะ เปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคาไม่ดี ฝนตกลงมาย่อมรั่วรดได้ แต่บัดนี้เธอได้สำเร็จกิจแห่งบรรพชิตแล้ว จึงเปรียบเสมือนเรือนที่มุงหลังคาดีแล้ว ฝนตกลงมาย่อมไม่อาจรั่วรดได้ฉันใด จิตที่บุคคลเจริญสมาธิภาวนาดีแล้ว กิเลสราคะทั้งหลายย่อมย่ำยีไม่ได้ฉันนั้น พระนันทเถระเมื่อบรรลุพระอรหันต์แล้วปรากฏว่าท่านเป็นผู้สำรวมระวังอินทรีย์ทั้งหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ มิให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะ รู้ธรรมารมณ์ ด้วยใจระวังไม่ให้กิเลสครอบงำใจ ในเวลารับรู้อารมณ์ทางอินทรีย์ทั้งหก มิให้ตกอยู่ในอำนาจโลกธรรม ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดา ให้อยู่ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้สำรวมอินทรีย์ ท่านพระนันทเถระได้ดำรงอยู่ในอายุสังขาร และช่วยกิจการพระพุทธศาสนา พอสมควรแก่กาล แล้วก็ดับขันธ์ปรินิพพาน ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเอตทัคคะ ในทางผู้สำรวมอินทรีย์ หรือพระนันทเถระ ผู้เป็นพุทธอนุชาร่วมพระบิดาเดียวกันกับพระบรมศาสดาค่ะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของใครหรืออะไรนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ